สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุด Amazing วัดพนัญเชิงเผยภาพหาชมยากปลาว่ายน้ำข้ามสะพานได้เมื่อวันที่ 12 ตุลาคมเพจ Facebook วัดพนัญเชิงวรวิหารหลวงพ่อโตจังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้มีการเผยแพร่ภาพของบริเวณแม่น้ำป่าสักโดยระดับน้ำเอ่อล้นเข้าท่วมสูงกว่าสะพานที่ทางวัดสร้างเอาไว้ให้ประชาชนที่อยากจะทำบุญให้อาหารปลาสามารถเดินบนสะพานไปยังโป๊ะได้ซึ่งจากระดับน้ำที่ท่วมสูงสะพานนั่นเองเหล่าฝูงปลาต่างๆจำนวนมากสามารถว่ายข้ามสะพานไปมาได้ทั้งนี้ทางเพจวัดพนัญเชิงวรวิหารได้มีการระบุข้อความว่า Amazing วัดพนัญเชิงถึงปากทุกคำโดยจากรูปจะเห็นน้ำที่ค่อนข้างใสทำให้เห็นตัวปลาจำนวนมากอย่างชัดเจนนอกจากนี้ยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาดูและสนใจให้อาหารปลาเหล่านั้นอย่างไม่ขาดสายซึ่งนักท่องเที่ยวสามารถป้อนอาหารปลาได้ถึงปากรวมถึงสามารถให้อาหารปลาโดยรอบได้ทั้งนี้ผู้สนใจสามารถมาชมและให้อาหารปลาได้ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาทุกวันโดยหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปได้มีผู้คนในโลกออนไลน์เข้ามาแสดงความคิดเห็นและแชร์ส่งต่อเรื่องราวกันมากกว่า 5,700 ครั้งโดยชาวเน็ตที่ได้ไปวัดพนัญเชิงต่างโพสต์รูปและคลิปให้เหล่าโซเชียลได้รับชมนอกจากนี้ยังเตือนให้ระวังอันตรายอีกด้วยอาทิน้ำแรงมากขนาดเรือยังจมอันตรายเกินไปคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ากลัวเดี๋ยวน้ำแรงก็พาไปทั้งคนทั้งสะพานน้ำกระเด็นใส่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเราคนนึงแล้วไม่เห็นว่ามันน่าจะไปเดินตรงนั้นเลยอันตรายมากเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ